สุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่พบร่องรอยศิลปะวัฒนธรรมแบบศรีวิชัยที่ชัดเจน ทั้งโบราณสถานและโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุชิ้นเอกที่มีความสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของประเทศไทย ก็ได้รับการค้นพบจากดินแดนแห่งนี้ ประติมากรรมรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณีองค์นี้ พบที่อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีลักษณะทางศิลปะที่งดงามหาที่เปรียบมิได้ และยังเป็นประติมากรรมที่ทำด้วยโลหะสำริดขนาดใหญ่ พบไม่มากนัก แม้จะชำรุดไม่เต็มองค์ แต่ก็ยังมีรายละเอียดที่ทำให้ศึกษาได้ว่า องค์พระโพธิสัตว์ประทับยืนแบบตริพัง เครื่องทรงอย่างกษัตริย์คือ สวมเครื่องประดับศีรษะ กำไลแขน สร้อยสังวาล และสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าประติมากรรมรูปนี้คือพระโพธิสัตว์ก็คือ สายสะพายพาดพระองค์ที่มีศีรษะกวางเป็นส่วนประดับ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นตัวแทนของพระกรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตั้งปณิธานว่า ตราบใดที่ยังมีสัตว์ผู้ตกทุกข์ได้ยากอยู่ พระพุทธองค์ก็จะยังไม่ทรงบรรลุพุทธภูมิตราบนั้น แต่จะยังคงดูแลช่วยเหลือสรรพสัตว์ในกาลปัจจุบัน ด้วยพระพักตร์และพระเนตรที่ดูสงบนุ่มนวล ผู้ใดที่ได้ชมพระโพธิสัตว์องค์นี้ จะรู้สึกได้ถึงกระแสความเมตตากรุณา อันเป็นคุณธรรมของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี หรือพระโพธิสัตว์ผู้ถือดอกบัว อันเป็นรูปแบบหนึ่งของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่มีผู้นับถือกันอย่างมาก ทั้งในชาวพุทธนิกายมหายาน และนิกายวัชรยานที่แพร่หลายในอาณาจักรศรีวิชัย เมื่อพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14